สวัสดีค่ะทุกท่าน ให้ดูน้องมายมนะคะ น้องมายมเนี่ยจะขี้กลัวมากเลยนะคะ ยิ่งจับไปพาไปทำหมันเนี่ย ยิ่งขี้กลัวมากเลยนะคะ แม่เกียงต้องจับมายมมาอุ้มนะคะ เพื่อให้เขาผ่อนคลายนะคะ เพื่อให้เขาไม่กลัวแม่นะคะ แม่เกียงหวีขนให้เขาแล้วนะคะ จับเขามาอุ้มมากอด ต้องทำแบบนี้บ่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลัวเรามากกว่าเดิมนะคะ ยิ่งพาไปทำหมันนี่ยิ่งกลัวมากเลย ยิ่งไม่ให้จับเลยนะคะ กลัว กลัวจะพาไปไหนอีกเนี่ยนะคะ เขากลัว ที่เขากลัวแม่เกียงแรกๆนี่ก็คือแม่เกียงจับเขาบ่อย จับมาเช็ดหูเช็ดตาแล้วเขาไม่ชอบ พอเขาไม่ชอบปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไม่อยากให้จับนะคะ เขาก็เลยหนีตลอดเลย ก็กลายเป็นหนีตลอดเลยนะคะ ทีนี้ยิ่งพาไปทำหมัน จับไปทำหมันเนี่ยยิ่งกลัวใหญ่เลยคราวนี้ นะคะแม่เกียงต้องจับมาอุ้มนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงก็ต้องอุ้มน้องให้บ่อยๆที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่กลัวนะคะ ถ้าเรายิ่งยิ่งไม่จับเขาเลยเนี่ยยิ่งจะกลัวมากนะคะ นี่คือวิธีของแม่เวลาแมวกลัวนะคะแม่เกียงจะ จับเขามาอุ้มมากอดไว้นะคะ เขาก็เริ่มผ่อนคลายก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ต้องเกาคางนะคะแม่เกียงหวีขนให้แล้ว แต่แต่เขาก็ยังกลัวอยู่ดีนะคะ เขาก็ยังกลัวอยู่ดี เพราะว่าเขากลัวว่าจะจับไปทำหมันอีก <laughs> กลัวจะจับไปที่อื่นอีก เขากลัวมากเลย กลัวได้จากบ้านไป กลัวไม่ได้อยู่ที่นี่ กลัวได้กลับไปอยู่ที่อื่น น่าสงสารลูกมากๆเลย มายมนะคะ มายมก็เป็นพี่น้องกันกับมันแก้ว แล้วก็ขนุนนะคะ เป็นลูกของแม่ทับทิมนะคะ ที่น้องโดนหมาไล่กัดตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตอนนี้น้องปลอดภัยอยู่มีความสุข แต่ว่าก็ยังกลัวหวาดระแวง หวาดระแวงกลัวแม่จะจับไปที่อื่น <laughs> ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ดอกแก้ว ดอกแก้วใส่ปลอกคอสีเหลือง สวยจังเลยลูก ถุงเงิน วันนี้เปลี่ยนปลอกคอให้กับเด็กๆนะคะ ใส่ปลอกคอ ถ้าคนไหนอันเก่าก็เปลี่ยนนะคะ ใส่ปลอกคอให้กับเด็กๆ ไหนดูสิ อ่าฮะ โอ้ ได้ปลอกคอสีชมพู สวยจังเลยเนี่ย ยายสตองของเราเนี่ย ปลอกคอสีชมพู นี่แมลงอยู่นี่ อยู่มือแม่นี่ ไม่ให้ แม่จะไปปล่อยละ ชีต้า ชีต้าก็ใส่ปลอกคอเหรอลูก มีผู้ใหญ่ท่านส่งมาให้นานแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เพิ่งจะได้ <laughs> ให้ใส่กันนะคะ แต่ก็มีให้ใส่ก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่ครบ วันนี้ใส่ครบเลยนะคะ ใส่ครบแต่ว่าจะมีกลุ่มเนี้ยไม่ใส่ กลุ่มนี้ใส่ไม่ได้ ผักชี ต้นหอมผักชีพวกเนี้ย สีกุมารพวกเนี้ยใส่ไม่ได้นะคะ ใส่แล้วเขาดิ้นกลัวมากเลยนะคะ ยายสตองของเราใส่สวยมาก เออเฮ้อ ใบตองก็สวย ใบตองก็ใส่สวยลูก ใบตอง เอ้า เดินผ่านพี่วิเศษ ชีต้า ชีต้าเป็นแมวที่สวยมาก เป็นแมวที่สวยมากเลยนะคะ ชีต้า ใส่ปลอกแขนข้างหนึ่ง โอเลี้ยง โอเลี้ยงใส่สีชมพูเลยเหรอลูก โอเลี้ยง แม่ทับทิมก็ใส่สีชมพู <laughs> ทับทิม มันแก้ว มันแก้วใส่สีเหลือง เฮงเฮง เฮงเฮงก็ใส่สีเหลือง กล้วยหอม ใส่สีชมพู กล้วยไข่ใส่สีอะไรลูก กล้วยไข่ใส่สีเหลือง เอ้า ยายสตอง ยายสตา ใส่สีอะไรลูก สตาใส่สีชมพูเหรอคะ สาวอบต ใส่สีฟ้า ขวัญข้าวใส่สีชมพูเหรอคะ ป้ากล้วยใส่สีฟ้า ยายใบตาลใส่สีอะไรคะ ยายตาลสีชมพูเหรอคะ <laughs> ใส่ปลอกคอแล้วหายดื้อเลยเหรอคะ ก่อนใส่นี่ปีนเก่งมากเลย พอใส่เสร็จหายดื้อเลย <laughs> ยายสตา โอ้ยสนหยวมน้อยๆ สงสารไผ่ ไผ่มาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ผู้ใหญ่ส่งมาต้นเล็กๆ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวจะเอามา ใส่ดินตรงนี้ให้นะคะ ลงดินให้ใหม่ <laughs> อ้วกกันเต็มเลย เต็มพื้นเลย มีแต่รอยอ้วก อ้วกก้อนขนออกมานะคะ กินไผ่นี่ดีอยู่อย่างหนึ่ง อ้วกก้อนขนออกมา เมื่อวานนี้ให้ช่างติด ตรงนี้นะคะเนี่ย ไว้กันเวลาฝนสาดฝนมาแรงนะคะติดฝั่งเดียวแล้วก็ห้องทางห้องพ่อใหญ่นั่นอีกอันนึงนะคะ ตรงนี้อีกอันนึงนะคะนี่ ตรงนี้แม่เกียงเปิดไว้ ให้รับแสงทั้งหมดนะคะเพราะว่าถ้าปิดทั้งหมดเนี่ยมันจะทึบไปมันจะ มองไม่เห็น ท้องฟ้านะคะก็เลยให้ให้ปิดแค่ตรงนี้ตรงเดียวเพราะว่าเผื่อฝนมาแรงๆก็จะได้ไม่ต้องสาดเข้าไปในบ้านตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เลยเปิดไว้ แพงเหมือนกันนะอันละพันหกนะคะเนี่ยอันหนึ่งพันหกนะคะเมื่อวานนี้ติดไปสองอันนะคะ เพื่อลูกๆลงทุน เพื่อลูกๆได้หมดเพราะฝั่งห้องห้องพ่อใหญ่เนี่ยถ้าเกิดฝนมาฝั่งทางเนี้ยจะสาดเข้าไง ก็เลยต้องติดนะคะทางห้องพ่อใหญ่อะเดี๋ยวพ่อใหญ่เล่นกัน สนุกสนานอยู่ตรงนั้นอะเล่นกันโอ้ยวิ่งกันคึกคักเลยฝั่งโน้นห้องนี้ ห้องนี้วิ่งกันคึกคักเลย พ่อใหญ่เอ้ยนั่นน่ะดูดู อยู่ใหญ่ปัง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 ฝั่งโน้นนั่นน่ะปังปังเล่นกับพ่อใหญ่ <laughs> ปังปังเล่นกับพ่อใหญ่ เด็กๆมีความสุขมากๆเลยนะคะ พวกเขาได้ เอ่ออยู่ดีมีสุขได้กินอิ่ม เขาก็รู้ว่าเขาปลอดภัยเนาะเขาก็มีความสุขกันนะคะ แต่งร้านฟักทองวิ่งไล่กันอยู่นู่นน่ะเห็นไหมคะ นั่นน่ะ เด็กๆคึกคักมีความสุขมากๆเลยนะคะ เนี่ย เอฟ ซี อยากเห็นตรงไหนอยากเห็นอะไรแม่เกียงให้เห็นหมดเลยนะคะทุกซอกทุกมุม <laughs> ทุกซอกทุกมุม มุมกว้างมุมใกล้เห็นหมดเลยนะคะ ยายอ้วนสตอง บรรยากาศดีดียามเช้าดีมากๆเลย ความสุขหาที่ไหนไม่ได้แล้ว <laughs> เอฟ ซี เอ่อดูคลิปก็จะมีความสุขตามนะคะเพราะความสุขหาได้ที่นี่แหละบ้านสวนปังปอนนะคะ หาได้ที่นี่แหละ เจ้าของบ้านก็มีความสุขเหลือเกิน <laughs> เด็กๆแข็งแรงเด็กๆปลอดภัยแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะอย่างอื่นแม่เกียงไม่ต้องการอะไรมาก ขอให้เด็กๆมีอยู่มีกินนะคะให้เขามีกิน ตลอดนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงวิ่งเล่นกันนะคะแค่นั้นก็พอแล้ว เอ้าสวตหยอกน้องทำไมลูกหยอกน้องเหรอคะอบต แน่อย่าทำใบตาลอย่าทำใบตาล <laughs> อย่าหยอกแรงอย่าหยอกแรงห้ามหยอกแรงเอ้ยหน้าสั้นของแม่ <laughs> หน้าสั้นของแม่หน้าสั้นมากเลยเนี่ย หน้าสั้นมากเลย เมื่อกี้ยังปีนป่ายอยู่เลยใส่ปอกใส่ปลอกคอให้แล้วหยุดปีนเลยใส่ปลอกคอให้นะเดี๋ยวได้รู้ว่ามีเจ้าของ <laughs> อ่าใส่เสื้อ เสื้อหลุดนี่ก็เสื้อหลุดตลอดเลยเนี่ย หลุดใส่ให้ทีไรก็หลุดตลอด ถอดเสื้อแต่เขาไม่ไม่เลียแผลนะคะแผลเขาก็ยังมีสติกเกอร์ เอ่อปิดไว้อยู่นะคะ ปิดแผลไว้อยู่นะคะ ไปไปหาวิเศษกัน ก่อนจะหาวิเศษผ่านห้องนี้แวะห้องนี้ก่อน โอ้ยให้ลูกกินนมไปสิลูกให้ลูกกินนมไปเร็วๆ ไปหาลูกไปหาลูกไปให้ลูกกินนมนะ ไปไปไม่ต้องมาหาแม่ไปหาลูกไปหาลูกให้ลูกกินนมไปไปโอ้แม่ไม่กวนละแม่ไม่กวนละ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เมื่อไหร่จะให้จับลูกมา ไหนขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว ถอยถอยถอยเห็นมือเห็นมือแล้วถอย จมูกเป็นปานนะคะทั้งสองข้างบนสองข้างเลยเป็นปาน จมูกเขาด้านบนอ่ะเป็นปาน อ๋ออีกข้างหนึ่งปานหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกข้างหนึ่งไม่แน่ใจแต่ข้างนี้เป็นปานนะคะเนี่ยข้างนี้เป็นปาน หน้าเป็นผู้ชายแท้ๆ บอกเขาเป็นผู้หญิงเนาะใช่ไหมแตงโม <laughs> มาแล้ว <laughs> มาแล้วคุณชายวิเศษของเรา มาแล้วครับนั่งหน้าอ้วนอยู่เนี่ยอยู่นั่งเกาะนั่งตักแม่เนี่ย เกาะมือแม่เนี่ยเห็นไหม ใครจะมีความสุขเท่าเขาเนี่ยฮะฮะ ใครจะมีความสุขเท่าเขาเนี่ยฮะ หืมหืม ความสุขเหลือเกินมีความสุขจริงๆ ข้าวใหม่อยู่ในห้องนะคะ ข้าวสวยไปอยู่ห้องทางโน้นแล้วห้องทางห้องเอ่อของ ห้องครัวทางโน้นแล้วนะคะข้าวสวยไปโน่นละข้าวใหม่อยู่ในห้องข้าวใหม่ช่วงนี้เขาเขาเลิกติดสัตว์นะคะ แล้วเขาก็พอเขาไม่ร้องแล้วเขาก็จะมีแต่กินและนอนนะคะ เขานอนให้เขานอนพักผ่อนนะคะเวลากินแม่เคียงจะอุ้มข้าวใหม่ไปกินที่ครัวเสร็จแล้วเนี่ยแม่เคียงก็ให้กินน้ำกินน้ำเยอะมากเลยนะคะข้าวใหม่ กินน้ำเยอะมาก แล้วก็เขาก็แม่เคียงก็เอาเขาเข้ามานอนในห้องนะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ติดสัตว์แล้วเขา จะเหนื่อยนะคะสงสารลูกมากๆเดี๋ยวแม่เคียงจะหาวันพาลูกไปทำหมันอยู่นะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าทำได้นะคะข้าวใหม่เพราะว่าข้าวสวยก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ทำนี่สงสารข้าวใหม่นะคะเพราะว่าเขาต้องเอาจูไปถูกับกับที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยไม่เกรงว่า เกรงกลัวว่าจูเขาจะเป็นแผลเอานะคะ ต้องทำหมันนะคะ แต่ทำหมันของข้าวใหม่เนี่ยแม่เคียงจะไปรอรับข้าวใหม่กลับบ้านเลยนะคะไปอยู่รอรับข้าวใหม่กลับบ้านเลยนะคะต้องไปแต่เช้านะคะ แต่ต้องโทรนัดกับทางหมอไว้นะคะ โทรโทรนัดไว้แล้วก็ พาข้าวใหม่ไปนะคะ ส่วนวิเศษไม่ต้องทำ วิเศษไม่ต้องทำก็ได้นะลูกเนาะ วิเศษไม่เป็นไรใช่ไหมครับลูก จะติดสาวเหมือนกันนะคะเขาติดสาวบ่อยด้วยนะนี่วิเศษอะแต่ว่า เออเขานอนอยู่กับที่ไงไม่เหมือนข้าวใหม่ข้าวใหม่เดินไปทั่วได้ไง ทำหน้าทำหน้าหล่อมาก มีความสุขเหลือเกิน เสียงแม่ก็จะหาย <laughs> เสียงหาย อากาศเย็นๆนะคะก็จะมีแบบเสียงหายบ้างอะไรบ้างอากาศช่วงนี้เย็นๆแต่พอวันนี้ดูแล้วท่าทางช่วงกลางวันนี่จะร้อนนะคะวันนี้ แต่ช่วงเช้านี่อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเสียงหาย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ